ซื้อให้พี่น้องตองเหลืองแล้วก็มีโอ้ยพี่น้องเอ้ยมีหลากหลายนี่มีลูกชิ้น มี
อันนั้นเป็นไส้กรอก
โดยโดยมีไส้กรอกมีอย่างต่างๆ
หมูฝอย
แล้วก็หมูฝอย
สีสวรรค์
ชิ้นสวรรค์
ฟองฟ้า
ฟองป่าเนาะแล้วก็มีมักเงาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอบบุญขอบคุณนำ
อืมมีฟองเงาะ เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
อ่า โดยโดยกับแม่เจียที่ได้ส่งมาเนาะซึ่งบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นตะกี้เพิ่นก็อยู่บ้านนาตอน้อยนะเว้ยตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ลืมที่ธาตุบ้านเกิดพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มาส่งให้แม่ตูนแล้วก็ทางเอื้อย <laughs> เอื้อยยังนี่
นี่
เอื้อยเอื้อยมานี่
ที่หลัง
ซีลานี่เนาะเป็นสะพานบุญหาได้บุญได้กุศลนำกันอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาเจ้าจะได้ซิมอาหารที่หวานเพราะเขาเจ้าเคยกินอาหารใดอยู่ในป่าเนาะจะกินมักคอบ่มักไฟบ่อีหยังต่างๆเป็นอาหารป่าแต่มื้อนี้เขาเจ้าจะได้กินอาหารอ่าแบบอ่าเต็มที่เลยถ้าเขาเจ้ากินเต็มที่เลยนะเพราะ
มาปลูกเอาบางทีเขาเจ้าได้กินแล้วเขาเจ้าก็ขึ้นจากปลูกเนาะ
โดยโดยแม่น
แล้วก็
โดยโดยแล้วก็ซีนสวรรค์เพิ่นก็โอ้ยดีใจอันนี้ก็ลูกชิ้นลูกชิ้นใช่ป่ะอ่า
อันน่ะเขาเจ้าห้องอันน่ะไส้กรอก
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะสบายดีทุกทุกท่าน ทอมื้อนี้เนาะก็เป็นคลิปที่ประทับใจหลายพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าทาง อ่าย่าแม่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะเป็นคนลาวเฮาต่างแดนเนาะ เพิ่นอยู่บ้านนาตอน้อยเนาะเพิ่นว่า อ่าเพิ่นฝาก อ่าเพิ่นฝากเออพี่น้องเนาะพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านนาตอน้อยเนาะ เพิ่นว่าอยากให้อัน อ่า พี่น้องตองเหลืองหรือว่าเด็กๆแล้วก็ทุกๆคนนั่นแหละ ได้กินมากไหมพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้ช่วยอุปถัมภ์ค้ำสู้ก็คืออ่า ได้ ช่วยซื้อมากไม้ให้พี่น้องตองเรื่อง อ่า เป็นจะได้เฮาไปรับนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางกันเด้อ พอบ่นำก็ จะได้ไปคนนั้นพี่น้องเอ้ยหลังจากออกจากวัดจากว่ามาเนาะก็ มาเบิ่งพี่น้องตองเรื่องคือเก่า นั่นแหละ ซึ่งว่าซื้อรายชื่อนั้นจะแม่นท่านใดเดี๋ยวไปรับฟังจากปาก ของ อ่าผู้เพิ่นให้เนาะเออขอบใจหลายๆขอบใจเด้อ ที่ให้พี่ พี่น้องตองเรื่องได้ฮู้จักมักไม้เนาะได้กินมักไม้ เป็นผลไม้ที่อ่าปลูกจากสวนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไล่จากสารพิษบ่มีอ่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังล่ะพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่า อันนี้ก็บ่พอดีบ่าวบุญนำได้มาเบิ่งรถอยู่ทางนอกเลยเนาะ ทางห้านซ่อมแปลงพี่น้องเอ้ย ต่างรับชมบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จากอยู่ปูอยู่ป่ามาดนมานานพี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวนี้ก็ได้เห็นบ้านเห็นเมืองเนาะเริ่มเห็นบ้านเห็นเมืองละ เพราะว่าพี่น้องพอต้องเรื่องเพิ่นก็เริ่ม อาจจะหลุดพ้นเนาะ จากการ อ่าที่ว่าดิ้นรนไปทางปูทางป่าแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ามีอยู่มีกินแล้วพี่น้องเอ้ยซึ่งบ่าวบุญนำได้ออกมาเดี๋ยวนี้ก่อนที่บ่าวบุญนำจะออกมาก็ บ่แม่นว่าบ่าวบุญนำอ่าบ่ได้จัดเกี่ยมอีหยังเบิ่งเนาะบ่าวบุญนำก็ได้นำเบิ่งอ่า ประเภทข้าวอ่าของเกณฑ์ จังใดที่บ่พอก็ อ่าเอาให้เขาเจ้าแหละก็ว่าแล้วก็ครอบก็ลาดีดักได้ถ้าบ่ครอบแล้วเขาเจ้าถามหาเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่าเดินทางใกล้จะถึงแล้วพี่น้องจุดนัดหมายที่ว่ามักไม้เพิ่นเอามาส่งเนาะ เดี๋ยวเด้อใกล้จะฮอดแล้ว เนาะ โอ้เส้นทางสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญนำก็ปิดโหมดเครื่องบินเด้ บ่ได้เปิดสัญญาณเดียวบ่แม่นเพิ่นสิโทรหาบึนๆบ่นั่นเนาะ แต่ก็อ่าอดใจรอหน่อยนึงก็ถึงแล้วพี่น้องเอ้ยฝากครัวเบิ่งนั้นเนาะ ฝากครัวเบิ่งนั้นก็ฮอดละ พอดีไฟแดงพี่น้องเอ้ย หยุดก่อนเด้อ อ่าฝากครัวเบิ่งนั้นก็แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ต้องปฏิบัติกฎจราจร เรื่องเราจะฟ้าวเราก็จะอดทน เนาะแป๊บเดียวเด้อลูกค้าเอ่อ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ที่เพิ่น อ่าโอ้เพิ่นก็อยากเห็นบ่าวบุญนำเลยเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นว่า โอเคเดินทางต่อได้ไฟเขียวแล้วเนาะ น่าจะเป็นรถคันทางนาเห็นห้องหอยได้แล้วเดินขั้วหลวงใช่เนาะรถคันไหนเนาะอยู่นี่แหละเดินล่วงพี่น้องเลยจุดที่นัดเจอกันอยู่นี่เนาะแม่นี่บ่เดี๋ยวเด้อบ่แม่นนี่บ่เนาะอ๋อบ่แม่นอันนี้นี่ผู้สาวผู้บ่าวเนาะอ๋อคันใดเนาะอยู่นี่นะเดินเดินล่วงเนาะโอเคเห็นแล้วท่านผู้ชมนี่เนาะสงสัยน่าจะแม่นต้องแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยพอจุดนัดพบกันมีแต่คันเดียวนี่เนาะโอ้ยแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่แม่นอีหลีพี่น้องแม่นโอเนาะนี่โอเคท่านผู้ชมในที่สุดเราก็สบายดีโดยสบายดีโอ้ยดีอกดีใจมาเห็นมามาพบมาพอกันแล้วไปเวียกหน่อยนึง <laughs> พอดีออกมาโดยอ่าบอก เอฟ ซี เพิ่นได้ว่าอันแม่นยามแม่ยังที่ว่าเพิ่นฝากมาเนี่ย
แม่ตูน
ครับ โอ้โดยแม่ตูน
บ่บ่ฟังมาแต่พุ่นนะ
เอาฝากมาแต่พุ่นนะ
แม่อันนาเจียใหญ่
โอเคแม่เจียกับพ่อกับพ่อสติฟวอนเนาะ
ติดบอล
สติฟวอนสมบูรณ์อ่าถือว่าดีอกดีใจทางอันนี้เพิ่นก็เป็นสะพานบุญมาฮอดอ่าแม่ตูนเนาะแม่นบ่
แล้ว
แม่ตูนเด้อขอบใจเด้อแม่เด้อส่วนอ่ามักไม้นี้เพิ่นได้อ่าซื้อให้พี่น้องตองเหลืองแล้วก็มีโอ้ยพี่น้องเอ้ยมีหลากหลายนี่มีลูกชิ้นมี
ตอนนั้นเป็นไส้กรอก
โดยโดยมีไส้กรอกมีอย่างต่างๆ
หมูฝอย
แล้วก็หมูฝอย
กินสวรรค์
สินสวรรค์
ฟองฝา
ฟองป่าเนาะแล้วก็มีมักเงาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอบบุญขอบคุณนำ
อืมมีฟองเงาะ เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
อ่า โดยโดยกับแม่เจียที่ได้ส่งมาเนาะซึ่งบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นตะกี้เพิ่นก็อยู่บ้านนาตอน้อยนะเว้ยตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มาส่งให้แม่ตูนแล้วก็ทางเอื้อย <laughs> เอื้อยยังนี่
นี่
เอื้อยเอื้อยมานี่
ที่หลัง
ซีลานี่เนาะเป็นสะพานบุญหาได้บุญได้กุศลนำกันอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาเจ้าจะได้ซิมอาหารที่หวานเพราะเขาเจ้าเคยกินอาหารใดอยู่ในป่าเนาะจะกินมักคอบ่มักไฟบ่อีหยังต่างๆเป็นอาหารป่าแต่มื้อนี้เขาเจ้าจะได้กินอาหารอ่าแบบอ่าเต็มที่เลยถ้าเขาเจ้ากินเต็มที่เลยนะเพราะ
เอาปลูกเอาบางทีเขาเจ้าได้กินแล้วเขาเจ้าก็ขึ้นจากปลูก
โดยโดยแม่น โดยโดยแล้วก็ซีนสวรรค์เพิ่นก็โอ้ยดีใจอันนี้ก็ลูกซีนลูกซีนใช่ป่ะอ่า
อันน่ะเขาเจ้าห้องอันน่ะไส้กรอก
โอ้ใส่กอกเนาะใส่กอกเลย
ไส้กรอกอันน่ะอีสาน
โดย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 โอ้ยดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยได้มาฮอดมาถึงเพิ่นแล้วเนาะนี่ อ่าจังซี่เนาะอ่าสั้นต่อไปก็จะขออนุญาตคนขึ้นรถเลยเนาะโดยโดยโดยอ่าแต่อ่ะอันให้ให้ไอ้แม่จับกองของรถแล้วลูกสิคนเอาโดยเอ้ย
ไปถ่ายไปรถไปนะ
โอเค
อยู่ที่ได้ท่าไปรถ
อ่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องบริจาคคือกันโอ้ยเดี๋ยวดีใจเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อผ้าเสื้อตืมเดี๋ยวเพิ่นว่านะ
โดยโดยแม่นแหละ
<laughs>
ไปนี่จะไปซื้อผ้าเสื้อไปซื้อหมอน
เออ
ซื้ออย่างหลายๆอย่าง
ซื้อผ้าเสื้อให้เขาเจ้าตืมก่อนบ่พอว่าซั่น
โดย
<laughs> ใจดีแท้ๆว่าใจบุญแท้
แต่ว่าเพิ่นยังผ้าเสื้อยังอีหยังต่างๆหลายอย่างเพิ่นน่ะโอ้ยดีอกดีใจนำเพิ่นเนาะ
ๆเออแล้วเป็นได้แล้วอัน ผู้น้อยนะเอากลับคืนแล้วเนอะเพิ่นว่านะ
โดย เอาขึ้นไปอยู่ป่าแล้ว
ได้แล้วบ่
โดย เอาถือว่าท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้เป็นที่สำเร็จเนาะ อ่าเป็นสะพานบุญไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็พิเศษเนาะขอขอบใจทางแม่เจียเนาะ
เขาบอกเข้าใจไล่ได้ไว้เด้อน้องได้มอบ ภาระหน้าที่นี้ให้น้องบุญนำแล้ว
บุญนำโดยอ่าถือว่าสำเร็จเนาะมาฮอดแล้วก็อ่าน้องนุ่งก็จะแนะนำเป็นสะพานบุญไปฮอดเพิ่นให้ได้อยู่ได้กินทุกเม็ดทุกหน่วยเนาะก็ถือว่าขอให้เอื้อยแล้วก็ทางอ่าแม่ตูนแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นอายุดีมีแห่งประสบพบพอแต่ผลสำเร็จนะสิ่งที่ดีงามเนาะอ่าก็ขอให้ร่ำรวยแล้วก็มีชื่อเสียงเฮียงนามแล้วก็บ่ให้อึดบ่ให้ยากบ่ให้ขาดบ่ให้ขึ้นอ่าดังที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องเผ่าตองเหลืองแหละอ่าคลิปนี้บ่าวบุญนำแล้วก็แม่ตูนจะได้ขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะแม่เนาะอ่าสบายด
ขอบใจ บายดีี